เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางการไทยนะให้เงินเมียนมากว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับไม่ใช่แค่ทางไทยนะอินเดียก็ให้เงินเมียนมาในการทำโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านอีกด้วยนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมเมียนมาถึงรับทรัพย์อู้ฟู่อะไรแบบนี้และไทยเราให้ไปและได้ประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะผมเป็นนักลงทุนและก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของเส้นทางเส้นทางหนึ่งนะครับที่เชื่อมระหว่างอินเดียเมียนมาไทยและก็จะขยายไปทางเอเชียแปซิฟิกเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีข่าวข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างฮือฮาเป็นอย่างมากเลยนะนั่นก็คือไทยครับให้เงินเมียนมากว่า หนึ่งจุดแปด พันล้านนะครับในการสร้างถนนเชื่อมระเบียงเศรษฐกิจไทยเมียนมาอินเดียฮะซึ่งทางหลวงนี้มีชื่อแบบเป็นไทยๆหน่อยว่าทางหลวงไตรภาคีอินเดียเมียนมาไทยนะครับซึ่งก็ลากผ่านอินเดียทะลุมาเมียนมาย่างกุ้งนะครับแล้วก็เข้าตรงแม่สอดของประเทศไทยเรานี่เลยนะครับโครงการนี้จะทุ่มเงินหลายพันล้านเลยนะฮะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์สำคัญของอินเดียและก็เอเชียครับหากพูดกันตรงๆในอินเดียก็เป็นเหมือนเขตเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เติบโตค่อนข้างไวมีคำกล่าวที่ว่าในอนาคตอินเดียเนี่ยอาจจะแซงจีนก็ได้นะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าจีนเป็นมังกรหลับใช่ไหมครับแต่อินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช้างหลับนะฮะด้วยประชากรขนาดนี้ด้วยการเติบโตขนาดนี้เนี่ยกล่าวคือเล่นท่าเดียวกับจีนเลยนะคือประชากรเติบโตเยอะที่ขนาดใหญ่ทรัพยากรเยอะเนี่ยนะครับก็อาจจะสร้างความร่ำรวยได้เร็วๆนี้ก็ได้ครับซึ่งทางอินเดียเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการขยายความร่วมมือนะฮะไปยังทางอาเซียนด้วยโดยใช้ช่องทางของทางเมียนมาเนี่ยนะครับส่งผ่านการค้าการขายการร่วมมือกันและมาถึงประเทศไทยแล้วด้วยครับหลายคนพอนึกถึงโครงการเส้นทางที่เชื่อมประเทศและหลายประเทศแบบนี้เชื่อมเอเชียแบบนี้เนี่ยก็ต้องนึกถึงตัว บี อาร์ ไอ ใช่ไหม One Belt One Road Belt Initiative ของทางจีนโครงการทางสายไหมใหม่ที่เชื่อมไปทั้งภูมิภาคแต่โครงการนี้หลายคนอาจจะมีความเอะใจอยู่แล้วว่าทำไมอินเดียเนี่ยถึงไม่ร่วมนะครับเพราะต้องยอมรับว่าโครงการนี้ไอเดียมันดีจริงๆแต่ว่าประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยก็มีทั้งดีบางประเทศก็แบบไม่ดีไม่ดีหมายถึงว่าติดกับดักหนี้มีความต้องพึ่งพาจีนที่เยอะขึ้นในฝั่งของอินเดียเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจจีนสักเท่าไหร่นะครับก็ทำการไม่เข้าร่วมกับโครงการ บี อาร์ ไอ ครั้งนี้ครับแต่ภูมิภาคแถวนี้เนี่ยค่อนข้างจำเป็นมากๆกับจีนนะครับจีนเลยไปผลักดันโครงการพื้นฐานไปยังปากีสถานแทนอย่างจีนกับปากีสถานเนี่ยก็มีการสร้างระเบียงเศรษฐกิจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ทุ่มเงินเยอะมากปากีก็พึ่งพาจีนเยอะมากมากไปกว่านั้นนะครับทางตอนใต้ของอินเดียที่เป็นเกาะเนี่ยก็คือศรีลังกาจีนก็เข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็เข้าไปมีความส่วนร่วมกันเยอะมากๆครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือศรีลังกาเนี่ยก็ติดกับดักของหนี้ด้วยครับดังนั้นเนี่ยหากเราดูในภูมิภาคโดยรอบนะครับของอินเดียเนี่ยจะเห็นภาพว่าเฮ้ยก็มีความโดนรอบล้อมด้วยจีนเหมือนกันนะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะหรือว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับก็มีปากีสถานที่ก็เป็นตัวระเบียงเศรษฐกิจของจีนอย่างค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับและข้างบนก็เป็นพื้นที่ที่พิพาทกันเนปาลข้างบนนี้นะครับก็เชื่อมโยงกับจีนครับผู้นำเนี่ยก็ฝักใฝ่จีนนะบังกลาเทศเองก็เช่นเดียวกันนะครับจีนลงทุนอย่างหนักครับคารานี่กับศรีลังกาใช่ไหมฮะที่เพิ่งกล่าวไปครั้งต้นว่าเอ่อติดหนี้จีนแล้วครับต้องบอกกันว่าอินเดียกับจีนเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องของชายแดนกันอยู่เนืองๆนะครับพื้นที่ดินแดนมีการลุกคงลุกคืบการข้อพิพาทเยอะแยะไปหมดก็ไม่แปลกใจอะไรที่อินเดียจะไม่เชื่อใจจีนนะครับแต่ว่าการที่โดนล้อมอะไรแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันถึงแม้ว่าอินเดียกับจีนจะมีความสัมพันธ์ด้านดีอันอื่นนะครับอย่างเช่นตัว บริกส์ นะก็เป็นความร่วมมือกันทางด้านการธนาคารการเงินระดับโลกนะครับอีกทั้งยังมีเรื่องขององค์กรความร่วมมือกันเซี่ยงไฮ้ด้วยนะครับหรือเรียกว่า เอส ซี โอ นั่นเองนะที่มีทั้งจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีครับดังนั้นเพื่อที่จะคานอำนาจจีนนะครับหรือว่าจะหาเส้นทางของตัวเองที่ไม่ต้องพึ่ง บี อาร์ ไอ มันก็ต้องสร้างโครงสร้างขึ้นมาเองครับอันนี้มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับถ้าคุณใช้ของจีนเลยเออมันคือก็ได้ถูกไหมเหมือนถนนอ่ะเขาตัดถนนมาผ่านหน้าบ้านเราแต่มันไม่แวะบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็แบบขาดโอกาสเสียหายไปหลายแสนแต่ก็เข้าใจได้ครับมันมีทั้งด้านดีและก็ความเสี่ยงถูกไหมครับดังนั้นอินเดียเนี่ยถ้าเลือกที่จะไม่ร่วมกับจีนไม่ร่วมที่จะไปถนนของจีนและเขาก็มองมาในฝั่งของตะวันออกนั่นคือเอเชียบ้านเรานั่นเองครับนอกจากทางหลวงเชื่อมไทยนี่นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Act East ของอินเดียแล้วอินเดียจะมีการทุ่มงบประมาณกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับในการสร้างท่าเรือที่ทางเมียนมาด้วยซึ่งท่าเรือตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่าชิตต่วยนะครับก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมการขนส่งระหว่างอินเดียแล้วก็ทางเมียนมาครับถ้าดูภูมิศาสตร์เนี่ยอินเดียกับเมียนมาเหมือนจะใกล้กันก็จริงนะครับแต่ว่ามีประเทศบังกลาเทศเนี่ยค่อนข้างขั้นกลางนะครับจะเรียกว่าขั้นกลางก็ไม่เชิงนะเพราะว่าอินเดียยังมีพื้นที่ไงในการที่จะอ้อมบังกลาเทศไปข้างบนนะฮะแต่ว่ามันก็อ้อมมากครับเดินทางผ่านทางเรือเนี่ยง่ายกว่าเยอะครับและซึ่งรัฐบาลอินเดียก็ถือว่าใจป้ำนะครับเป็นผู้สนับสนุนเงินในการทำครั้งนี้ด้วยครับแต่อินเดียเนี่ยไม่ได้มองแค่ทางเมียนมานะครับเขามองมาถึงภูมิภาคอาเซียนของเราด้วยหลังต่อมาในมีการพัฒนานะนอกจากแค่ความร่วมมือทางไทยกับเมียนมาก็เป็นทางอาเซียนด้วยนะครับซึ่งข้อตกลงการค้าอาเซียนอินเดียเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าไอกิก้ามีมูลค่ากว่า เก้าสิบเอ็ดพันล้านดอลลาร์ในปี สองห้าหกสี่ เลยนะครับหรือว่า เก้าหมื่น ล้านเหรียญครับซึ่งข้อตกลงตรงนี้นะครับก็ครอบคลุมไปกว่า หนึ่งจุดเก้า พันล้านคนก็เป็นข้อตกลงทางการค้าที่เรียกว่าต้นๆของโลกใบนี้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยไทยเราเองก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับการค้าระหว่างไทยกับอินเดียเนี่ยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเพิ่มขึ้นกว่าเดิมก่อนที่มีโครงการนี้กว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับสินค้าส่งออกของไทยเนี่ยก็ได้แก่พวกเม็ดพลาสติกพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆไขมันนะครับแล้วก็พวกน้ำมันพืชจากสัตว์ด้วยครับและนอกจากนั้นนะครับเส้นทางนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูบานหนึ่งนะที่ทำให้ไทยเนี่ยเข้าสู่ยุโรปได้ด้วยนะครับเพราะว่าอินเดียเชื่อมเราเราเชื่อมอินเดียอินเดียเชื่อมยุโรปนะฮะมันก็ไปต่อกันได้และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าแม่สอดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างบูมเลยนะครับหากลองคิดเล่นๆนะครับว่าเส้นทางสินค้าระหว่างอินเดียมาเมียนมาเนี่ยเข้าทางแม่สอดแบบนี้และอินเดียก็มีเขตการค้าไปยังอาเซียน ซี แอล เอ็ม วี ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับไทยเราเองอาจจะเป็นตัวกลางที่เชื่อมโยงอินเดียไปยังอาเซียนเพื่อนบ้านเราก็ได้ถ้าโครงสร้างพื้นฐานเราดีเรามีทางหลวงเรามีมอเตอร์เวย์ให้ใช้ ซึ่งช่วงหลังก็เห็นภาพว่าทางประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานไปทั่วประเทศเลยนะทั้งเรื่องของมอเตอร์เวย์นะครับห้าเส้นทางใหม่ทุ่มงบกว่า สองจุดห้า แสนล้านบาท โครงการรถไฟ รถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมาย คือเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในบริเวณเดียวกันแล้วนะครับเราเนี่ยมีโลจิสติกที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วก็แข่งขันได้อย่างแบบทิ้งเลยนะฮะดังนั้นพอเป็นรูปแบบนี้นะครับเราจะเป็น hub ก็ได้นะในการส่งสินค้านะครับจากทางอินเดียมายังเอเชียแปซิฟิกหรือเอเชียแปซิฟิกเนี่ยจะไปอินเดียก็ต้องผ่านทางเรา และในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นทางยุโรปเองก็เป็นไปได้นะครับแต่ข้อดีของไทยคือเราไม่ได้เลือกแค่ว่าจะเป็นอินเดียอย่างเดียวหรือว่าเป็นจีนอย่างเดียวนะเราเลือกทั้งสองอย่างเลยนะถ้าคนส่งไปทางจีนแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมจีนอยู่แล้วนะครับส่งทางอินเดียแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานไปเชื่อมอินเดียด้วย ก็ถือว่าทำหน้าที่ในตำแหน่งของ hub สำคัญของอาเซียนได้เป็นอย่างดีครับโดยใช้กลยุทธ์ใครไม่ถูกกันแต่เราถูกทุกคนนะครับอันนี้คือน่ารักแล้วก็ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะแล้วก็ขอเวลาหนึ่งวินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณจะรับความรู้อะไรกันบ้างในคลิปนี้พูดถึงทางอินเดียนะครับที่มีการทำโครงสร้างสำคัญในการที่เชื่อมโยงการค้ากับทางอาเซียนครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับอินเดียทุ่มงบประมาณกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านดอลลาร์นะครับสนับสนุนเงินทุนในการสร้างท่าเรือที่ทางเมียนมาอีกด้วยซึ่งไทยเราก็เหมือนกันครับสนับสนุนกว่า หนึ่งจุดแปด พันล้านบาทในการทำทางหลวงลากผ่านเมียนมามายังประเทศไทยครับก็คือเข้าตรงแม่สอดบ้านเรานะครับซึ่งทางหลวงตรงนี้มีชื่อว่าไตรภาคีอินเดียเมียนมาแล้วก็ไทยนะครับอีกทั้งอินเดียมีแผนการที่จะเชื่อมเรื่องของอาเซียนเอาไว้ด้วยกันด้วยซึ่งนโยบายอะไรแบบนี้มันค่อนข้างคล้ายๆกับทางจีนนั่นเองนะครับที่มีโครงการ บี อาร์ ไอ One Belt One Road ที่เชื่อมหลายภูมิภาคเข้าไว้ด้วยกันแต่อินเดียต้องบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ร่วมโครงการนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะความไม่ไว้ใจจีนหรือว่ากลัวอะไรบางอย่างเพราะมันก็น่าคิดว่าประเทศที่เข้าร่วมเนี่ยก็ต้องพึ่งพาจีนที่เยอะขึ้นหรือกู้เงินจีนเยอะขึ้นและอินเดียเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาไม่ค่อยไว้ใจจีนเท่าไหร่ครับเนื่องจากมีข้อพิพาทกันเรื่องดินแดนต่างๆนานามากมายถึงแม้อินเดียกับจีนเนี่ยจะมีความร่วมมือกันด้านการค้าการเงินอย่างเช่น บริกส์ อย่างเช่นเรื่องของ เอส ซี โอ เองก็ตามครับดังนั้นเนี่ยเมื่ออินเดียไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็เหมือนกับรถไฟผ่านหน้าบ้านเราแต่ไม่จอดแวะเราอย่างเงี้ยครับก็เสียโอกาสค่อนข้างเยอะทำให้เขาต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานเข้ามาเองแล้วเขามองไปทางอาเซียนบ้านเราครับโดยทำทางหลวงนะครับเชื่อมเมียนมามาไทยทางแม่สอดของบ้านเราแล้วก็มีเกตการค้าของอาเซียนอินเดียด้วยซึ่งการค้าเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างไทยเติบโตไปกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับหลายคนก็มองว่าโครงการนี้มันมาทดแทนหรือว่ามาต่อต้านหรือว่ามาขานอำนาจจีนหรือเปล่าเพราะรอบข้างเนี่ยก็เป็นเหมือนพันธมิตรจีนกันหมดแล้วนะครับเช่นปากีสถานบังกลาเทศข้างล่างเป็นศรีลังกาเนปาลข้างบนก็ล้อมอินเดียไว้หมดหมดแล้วครับซึ่งไทยเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการทะเลาะกับใครนะอินเดียแล้วก็เข้าได้นะครับจีนแล้วก็เข้าได้อเมริกาแล้วก็เข้าได้อีกทั้งเนี่ยเรากำลังเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานเรื่องมอเตอร์เวย์เรื่องของทางหลวงทางรถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูงเชื่อมภูมิภาคนี้ไว้ด้วยกันครับซึ่งโครงสร้างพื้นฐานอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทำเลดีอย่างเดียวนะมันต้องมีเทคโนโลยีมันต้องมีมีเงินลงทุนด้วยนะครับต่อให้เพื่อนบ้านเราราคาถูกกว่าก็ตามหรืออาจจะตำแหน่งทำเลดีกว่าเราก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันก็สู้ไม่ได้เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานครับยิ่งไทยทำเราเสร็จก่อนเนี่ยอินเดียต้องใช้โครงสร้างของไทยในการเชื่อมโยงถูกไหมครับในอนาคตไทยอาจเป็นช่องทางผ่านในการขนส่งสินค้าทางบกอินเดียไปเวียดนามอินเดียไปลาวลาวไปอินเดียอะไรเงี้ยมันก็ง่ายครับและนี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ของประเทศไทยในการที่จะมีจุดยืนในทางอาเซียนในทางโลกแบบนี้นะครับและอย่าลืมนะครับอาจจะไปทางยุโรปได้ด้วยนะผ่านโครงสร้างของอินเดียครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆเกี่ยวไว้ยังไงบ้างล่ะก็คอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ